สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เอ่อพอดีเปลี่ยนจากศูนย์มาตอน ห้าพัน โลครับตอนนี้ได้ แปดพัน กิโลแล้ว แต่กำหนดศูนย์เท่าไหร่นะหมื่นโลเหรอรอบต่อไป
หมื่นโล
แต่ทีนี้เราจะใช้รถกลับบ้านครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนก่อน วันนี้ก็เลยเลือกเปลี่ยนเอง น้ำมันที่เราสั่งมาจากเพจเอ่อเป็นโมตุนนะครับ เบอร์ เจ็ดพันหนึ่ง W C W เอ่อ สิบ W สี่สิบ ก็ความหนืดน้อยกว่า สิบ W ห้าสิบ เนอะก็รถยังไม่ได้ทำอะไรเยอะก็ใช้ สิบ W สี่สิบ ไปก่อนครับ นี้เราจะให้ช่างโน้ตเปลี่ยนอีกแล้ว ก็มีน้ำมันสองลิตร กระปุกละหนึ่งลิตร แล้วก็เปลี่ยนกรองด้วยครับ กรอง yamaha ของแท้หรือเปล่า แท้ไม่แท้ก็ดูยังไงครับนี่ โอ้มือไม้สั่น
มีมีเทียมมีมีเทียม มันมีเทียมเทียมอยู่
มันจะมี
เดี๋ยวไม่ดู
อ่าของแท้จะมีบาร์โค้ดตรงลูกยางนี่ป่ะ ใช่ป่ะ มีตัวเลขตรงลูกยาง น่าจะแท้แหละ
เห็น
ร้อยกว่าบาทเนาะ
แปดสิบบาทซื้อศูนย์
อ๋อซื้อศูนย์แปดสิบบาทนะนี้น้ำมันสั่งมาครบชุดแล้วก็รวมเฟืองท้ายก็ประมาณพัน รวมทั้งกองด้วยประมาณพันนิดๆแต่เฟืองท้ายเราไม่ได้เปลี่ยนครับ เออ ช่างเขาขอ เลยให้ช่างเข้าไป
เดี๋ยวมันวางก่อน
นะครับ ก็อันดับแรกก็หาแกลลอนมาวาง คลายน็อต เอ่อ ถ่ายน้ำมันออก เบอร์อะไรครับ เบอร์สิบสี่
สอง
เบอร์สิบสองเหรอ คลายออก อาจจะร้อนนิดนึงครับ เพิ่งมา เออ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 
ร้อนร้อนจริง
มีแหวนไหมเนี่ย
แหวนไม่มีแหวนไปไหนแหวนนี่
หมดร้อนเลย แล้วก็ไปคลายน็อตฝั่งเติม นี่รถน็อตเลสซะด้วย ร้อนไหม
ร้อนนี่พี่ร้อนมากด้วย
เออเออ
นี่มันน้ำปู
ก็รอจนมันน้ำมันจนหมดก็ขัน ต่อไปขันอะไรครับช่าง ขันกรองออก น็อตสามตัวเบอร์สิบ
แปด
เออเบอร์แปดไม่ถูกสักเบอร์ เอาผ้ามาลองจับเลย ของเดิมเป็นเอ่อน้ำมันเครื่องศูนย์
มันไม่เหนียวมันร้อนอ่ะ
เอ็ม ที หรือ เอ ที เลยกระป๋องสีน้ำเงิน มันเครื่องศูนย์ ง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้าน มีไม่กี่ขั้นตอน ตอนนี้ช่างก็เอ่อทำการเอียง นิดหน่อยแล้วให้น้ำมันของเก่าออกให้หมด เอากรองออกมาดูครับดูสภาพเศษ มันมีเศษอะไรไหม ถ้ามีเศษก็แสดงว่า มีตรงไหนผิดปกติ เออ <laughs> แย่มันออกมา เรียบร้อยครับฝาร่วงเข้าไปในน้ำมันแล้วครับ มีเศษไหมครับดูหน่อยอืม มีไหมมีไหมช่าง
อืม
ไม่มีครับกรองแท้ มันเครื่องแท้ ก็ของปลอมก็มีเยอะเนาะ หลักๆเครื่องที่พังก็เจอกรองปลอม มันเครื่องปลอม อันนี้เราดูไงว่าแท้ไม่แท้ ช่างเขาบอกว่าแท้ก็แท้เนาะ ไม่แท้เลยหาเนาะ
นี่ไงมันเครื่องซื้อจาก โอ้
โมตุน ยอดฮิต แล้วมีอะไรอีกนะ Speed Oil เหรอ มี Speed Oil กระป๋องสีน้ำเงินอีก ที่ราคาพอๆกัน หนึ่งลิตร
ทีมเทียมมันจะหนึ่ง เอส เจ็ด ของแท้ของแท้มันจะ ห้า วาย พี
อืมอันนี้ช่างเขาบอกว่ามีครับ ให้ดูครับตัวอย่างกรองแท้กรองเทียม กรองแท้ ลูกยางจะนิ่มๆ ลูกยางจะนิ่ม ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตรงกล่องก็จะเป็น อะไรไม่รู้รหัส ห้า วาย พี อะไรไม่รู้แหละ ส่วนกรองเทียม ลูกยางตัวนี้แล้วก็โค้ดตัวนี้ก็แตกต่างกันนะครับลูกยางก็จะแข็ง แข็งอันนี้จะนิ่ม จับดูก็แข็งครับ นี่อันนี้เทียม ตรงกล่องก็ รหัสก็อะไรก็ไม่รู้ หนึ่ง เอส เจ็ด อะไรเนี่ย วิธีสังเกตก็ เนี่ยครับ กรองนี่ครับไอตัวลูกยางครับ แล้วก็โค้ดข้างหน้านี่ดูตัวเลข คนละอย่างเลย แล้วไปแล้วไปซื้อมาจากไหน อันนี้จะดูหนักกว่านะของแท้ หนักกว่าอันนี้เบาวิวเลย นี่วิธีสังเกต สำคัญเลยนะกรองนี่ โอเค ต่อไปแล้วก็
เติมลม
<laughs> เติมลม ต่อไปเราก็จะทำการ ประกอบเข้าที่เดิมโดยการประกอบ กรองก่อนกรองนี้ป่ะโอ้ไม่ใช่อันนี้ของปลอมเอาหนีใกล้ๆสิ <laughs> หันหน้าหันหน้าไหนเข้าครับ
ของแท้ของเทียมไม่เหมือนกัน
จับก็ดูดูอันไหนอันไหนหนักอันไหนเบาดูข้างในก็รู้เลยเออ
ดูก็ดูข้างในดิ
นี่โล่งโจ้งเลยข้างใน
มันไม่มาตรฐาน
ดู นี่ของแท้ แน่นปักดูนี่ของเทียม วิวเลย เอา <laughs> ดีใส่ก็เอา บาร์โค้ดนี่เอ่อตัวเลข
ดูสอง
number ออกออกข้างนอกนะครับ แล้วขานฝาครอบปิด ไปก็
แล้วก็เติม
เอ่อเติม <laughs> ร้านไหนเนี่ย
แหวนมันร่วงมาแล้วนี่หว่า
เออ เหมือนมีแหวนด้วยนะ ดูเลย
ร้อนดิ มีปะมีแหวนไหม
ไปก็ขันน็อตท้องเครื่องครับ
เนี่ย
นี่ก็พอตึงมือเหมือนกัน โอเคครับ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะทำการเติมน้ำมันเข้าไปใน เครื่องยนต์
เบิร์ด
โดยเราจะเติมที่ ถ้าไม่เปลี่ยนกรองต้องเติมที่เท่าไหร่ครับ โดยทั่วไปเราจะเติม เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า ถ้าไม่เปลี่ยนไส้กรอง หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็คือหนึ่งแกลลอนกับ อีกครึ่งนึง ตัวนี้ก็จะมีระดับวัดอยู่ ห้าร้อย มิลลิลิตร แต่ถ้าใส่กรองเข้าไปก็ประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร หนึ่งจุดแปดเลยเหรอ ไม่รู้ครับว่าเท่าไหร่ก็ประมาณ เผื่อเอาอะ
หมดแล้ว ในห้องหัวนอนในกล่องกล่องโฟมอ่ะเฮ้ยกล่องลังอ่ะฮะ
ประมาณหนึ่งจุดหกถึงหนึ่งจุดแปด ก็เติมดูแล้วก็วัดระดับดูก็ได้ครับ แต่ช่างบอกว่า หนึ่งจุดแปด แล้วที่เหลือเหลืออีก สองร้อยมิลลิลิตร เราก็เก็บไว้ครับ เผื่อ มันขาดมันเกินไงเราจะได้เติม
อืม
อืม สีแดงซะด้วย มันเป็นสีแดง โมตุนน้ำแดง เร็วลีลาหิวข้าวเลย อื้อหือ
เฮ้ยมันใส่น็อต
น้ำเฮลูบอยเปล่าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ สามพัน โลเปลี่ยนเนาะ ใช่ไหม ห้าพันเลยเหรอ
แต่เราอะแต่ใจเราอะเราอยากเปลี่ยนไหนเรา
อืม แล้วแต่ตังค์ <laughs> ถ้าอยากให้เครื่อง
อย่าเปลี่ยนเกินก็พอแล้ว
ฟิตตลอดก็พยายามถ่ายบ่อยๆ หมดไปหนึ่งแกลลอน นี่เราจะเติม เอาสักเจ็ดร้อยมิลลิลิตรก็ได้
เออแค่นี้ใช่ไหม
อ่า
แต่
เจ็ดร้อย
มันขึ้น
กระป๋องที่สองเลยเติมเจ็ดร้อยครับ ที่เหลือเก็บไว้สำรอง เผื่อวิ่งไกลแล้วมันลด เราจะได้มาเติม เติมแล้วก็วัดระดับดูครับ ข้างกระป๋อง จะมีระดับบอกอยู่ เจ็ดร้อยเราเติมเจ็ดร้อยแล้วก็ต้องเหลือ สามร้อย พอดีครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตปิด เหมือนเดิม มันที่ได้ตรงตาแมวก็แดง แป๊ดเลย เป็นน้ำเฮลูบอยเลย
ใส่ขวา
วันนี้วันนี้ไปจัดน็อตนักคมมาใหม่ครับ ยักอยู่ตรงไหนบ้างใส่มั่วไปนั่นใส่ถูกป่ะไม่รู้ เสร็จปิดฝาสตาร์ทเครื่องหนึ่งชั่วโมง
สองชั่วโมง
อ๋อสองชั่วโมง ก็โอเคเสร็จ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่อง บายช่างโน้ตอีกแล้ว ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไปทำตามกันได้นะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนเอง อ้าว
ไม่เอาไม่เอาตอนนี้ตัดออกไปแล้วพี่นะ
แล้ว ไปตัดละ
เขินเขา
มาทีไรประแจร่วงตลอดเลย ก็วันนี้ก็ จบ
แต่รถเนี่ย
present การถ่ายน้ำมันไว้เพียงเท่านี้ครับ ใช่ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะทำอะไรกันต่อใช่ สตาร์ทเครื่องลองเครื่อง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Fast forward, never turn
สวัสดีครับ
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.